จะมาสานซี่ลวด ลูกหน้าเนี่ย มันจะสานมันดุมหลังก็ได้นะ แต่ผมจะ ทำให้มันกลับกันเพราะว่า รูเนี่ยเราสร้างขึ้นมาใหม่หมดมันจะไม่มีเบ้าลึกเบ้าลึก เหมือนล้อหลังล้อหลังเนี่ย ดุมเดิมของล้อหลังอะเบ้าค่อนข้างจะลึกผมเลยเอาสี่สิบห้าไว้ที่รูล้อหลัง แต่ว่า ตัวเนี้ย เห็นไหม จะมีสี่สิบห้า เก้าสิบ ไอ้ตัวเนี้ยเราจะเอาใส่รูเจาะใหม่อะมันจะไม่สวยเพราะว่าหัวมันจะเอียงนะป่ะ เราจะเอา ใส่รูเจาะใหม่แหละแต่อย่าเอาใส่รูที่อยู่ข้างนอกให้เอาใส่รูที่อยู่ด้านใน ซึ่งคู่นี้ มันจะกลายเป็นตัว เก้าสิบแทน นะ เพราะเก้าสิบนะ เก้าสิบหักในมากจะไม่สวยเก้าสิบต้องอยู่ประมาณนี้แล้วก็ให้ สี่ห้าเยื้องไปนู้น เพราะว่าสี่ห้าถ้าหักออกมาตรงมากมันก็จะไม่สวยเหมือนกัน เริ่มเลย เริ่มจากเก้าสิบก่อน อืมหาย ไปไหนไม่รู้ ตามด้วยสี่สิบห้า พอเราสานเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ต้องหมุนหาตัวนี้ แล้วเราจะมาดูมุมมุมของล้อ เพราะว่าถ้าไอเนี้ยอยู่ฝั่งนู้นใช่ป่ะ ฝั่งนู้นปั๊บ ล้อเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดว่า ตัวแรกเนี่ย ควรจะเป็นสี่ห้าหรือเก้าสิบ ถ้ามันอยู่บนอ่ะ มันต้องเป็นสี่ห้า ถ้ามันอยู่ล่างมันต้องเป็นเก้าสิบ โอเคไหม เออไม่ใช่สิ ถ้าถ้ามาขึ้นฝั่งนี้เนาะ ตัวนี้จะต้องเป็นเก้าสิบ ตัวนี้จะต้องเป็นสี่ห้า เพราะว่ามันต้องเอียงเข้าไปรับข้างใน เนี่ยสี่ ตัวแรกมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะ ตัวนี้จะเป็นเก้าสิบ เก้าสิบองศา เพื่อที่จะอยู่ข้างนอก ตัวนี้จะเป็นตัวที่สองอะ เป็นสี่สิบห้า เพื่อให้มันไปรับด้านใน ถ้ามองภาพไม่ออกก็จะอยู่อย่างนี้ จะค่อมอยู่อย่างนี้ ปึ๊บ โอเค เริ่มกันเลย เดี๋ยวไม่เห็นภาพไม่ให้ดูก็ได้ อันนี้จะเป็นของล้อหลังนะ มันจะทำกลับกัน พอเรากลับมาฝั่งนี้ปั๊บ เห็นไหม รูคู่ขนานของตัวเนี้ย มันจะต้องเป็น เอ่อ รูคู่ขนาน ของของของฝั่งนี้นะ มันก็จะเราต้องใส่เก้าสิบ เพราะว่ามันอยู่นอกสุด ตัวนี้ต้องใส่สี่สิบห้า ตัวที่สอง อืมผิดนี่หว่า เดี๋ยวเดี๋ยว คือถ้าใครเคยหมุนดุมดูนะ รูพวกนี้ของเดิมมาจากโรงงานมันจะเป็นวงรีนะครับมันจะไม่ได้หมุนเป็นวงกลม อันนี้น่าจะอยู่ที่เขาออกแบบด้วยแหละถ้าถ้าในความคิดผมนะ จากนั้นเมื่อเสร็จแล้วก็ ขั้นตอนเดิม ครอบไว้กันล้อยัน ก็เอาล้อวางลงไป เหมือนเดิมครับขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรมาก เริ่มสานค่อม จากรูที่เราเจาะก่อน สักสักสี่ตัวแล้ว เห็นไหมการยันมาแล้ว จะเห็นภาพไม่ชัด อันนี้ก็คือรูที่เราเจาะใหม่ อันนี้ก็คือรูจุบลม แล้วก็สานฝั่งนี้ก่อน จากนั้นเราก็จะเอาคู่ตัวนี้ คู่ของมัน ที่เราใส่เก้าสิบไว้ มันต้องสี่สิบห้าดิ อืม ฝั่งนี้ สานไปสานมาก็งง อ๋อไม่งงหรอก ก็ถูกแหละ นี่ใช่ไหม ที่เราใส่ไว้ฝั่งนู้นอ่ะ คือเก้าสิบอ่ะ เราจะให้มันไปอยู่ตัวต่ำ สี่สิบห้า มันจะมาอยู่ตัวสูง เพราะว่ามุมเอียงของซี่ลวด อ่ะ แล้วเราก็ ไล่ไปไม่มีอะไรมาก ก็จับมาอย่างเงี้ย ก็ไล่ อันนี้ก็ใส่นี้ นี่ก็ใส่นี้ ผมถ่ายคนเดียวนะ มันจะสเปะสปะหน่อย เดี๋ยวจะลองเปลี่ยนมุมกล้อง มุมนี้น่าจะโอเคกว่า เห็นไหมมันจะ มันจะไปเรื่อยๆ เวียนหัวมากเลย เดี๋ยวมีตังค์ก่อนซื้ออุปกรณ์ใหม่ ก็ไปเรื่อยๆครับ สี่สิบห้า เก้าสิบ สี่สิบห้า เก้าสิบ ถ้าเราใส่ผิดอะ มันมันก็ไม่เชิงผิดหรอกนะ คือมันจะขัดขัดหน่อย มันจะยันยันกันหน่อย ไอตัวสี่สิบห้ากับเก้าสิบอะ มันจะยันกันชัดเจนเลยแหละ คือเอาง่ายๆว่า ยัดก็ไม่เข้า ดึงก็ไม่เข้าประมาณนี้ เนี่ยถ้าใส่ถูก แต่แบบนั้นมันก็ขึ้นได้ มันก็ไม่ได้มีผลอะไรหรอก ถ่ายหลายๆคลิปหลายๆมุมก็ไปเลือกดูมุมกล้องเอานะ มันผมว่ามันมันไม่ได้มีคลิปไหนที่มัน perfect อะ เวลาก็นานๆละเราจะตัดไปตอนจบเลย อืม จากนั้นก็เหมือนเดิมครับ ไล่ฝั่งนี้ให้ถึงเกลียว อ่าเสร็จแล้วก็กลับด้านอีกด้านนึง เสร็จแล้วก็ตั้ง ก็จะ ขึ้นมาประมาณนี้ เมื่อเราขันสองข้างไปแล้ว เราก็ทำการ ขัน ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ คลิปอาจจะไม่ต่อเนื่องหน่อยไม่ก็ถ่ายซ้ำไปซ้ำมา แค่บอกเทคนิคการสานการอะไรแค่นั้นเองครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามด้วยนะครับผมครับ